ขออนุญาตครับครู สวัสดีครับ ขอบคุณที่สอนให้ผมทำดีคิดดีครับ
มะละกอ เด็กชายตัวน้อยๆวัยสิบขวบ ผู้ซึ่งโชคร้ายต้องมาประสบอุบัติเหตุเสียแขนข้างขวาไปตั้งแต่เขาอายุได้เพียงสี่ขวบ และด้วยความจำเป็นทางเศรษฐกิจ เขาจึงต้องย้ายตามผู้ปกครองเข้ามาเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง ณ โรงเรียนวัดปรังกาสี
เฮ้ยมะละกอมีแค่เดียวจะเรียนได้เลยวายวายมีแค่เดียวเรียนไม่ได้หรอกถ้าเราแกล้งมันมันก็สู้เราไม่ได้หรอก
เป็นไงมะละกอ อ่านหนังสืออะไรอยู่ลูก
อ่านนิทานครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
ครูไม่ค่อยเห็นมะละกอ ไปเล่นกับพวกเพื่อนๆเลยช่วงพักกลางวัน มีอะไรหรือเปล่าลูก
ครูครับผมสามารถไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นที่เป็นปกติได้ใช่ไหมครับ
ได้สิมะละกอ คนทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง มะละกอก็สามารถทำทุกอย่างเหมือนคนปกติได้ อย่าท้อลูกกล้าคิดกล้าทำ กล้าแสดงออก นำเอาคำสบประมาทต่างๆมาเป็นแรงผลักดันในชีวิต และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามะละกอก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆหรือสามารถทำอะไรก็ได้ที่มะละกออยากทำ ครู จะเป็นกำลังใจให้มะละกอนะ
ครับ
เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่เด็กชายมะละกอ กำลังเดินทางไปโรงเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจครับ
ว่าไงครับ
พอดีเด็กชายมะละกอเนี่ยเขาเขาเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ตรงซอยข้างๆเนี่ยครับและด้วยความซื่อสัตย์ของเขาเนี่ยเขาก็อยากจะ มาหาเจ้าของเลยอยากจะ มาติดต่อทางสถานีตำรวจให้ช่วยหาเจ้าของครับ
ครับสวัสดีครับน้องครับที่เมื่อเช้าที่มาแจ้งไว้นะ มีนักเรียนโรงเรียนปางกสีเขาพกกระเป๋าสตางค์แล้วนำมาส่งคืนที่ที่สายตรวจนะครับ น้องสะดวกไหมถ้าสะดวกมารับเวลานี้เลยนะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ดิฉันมารับกระเป๋าสตางค์ค่ะคุณตำรวจ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าน้องต้องขอบใจเด็กชายมะละกอนะครับเขาเป็นคนเก็บมาให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบใจมากนะหนู แล้วก็ขอบคุณคุณครูมากนะคะ โอ้โหถ้าไม่ได้แย่เลยค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ยังไงขออนุญาตกลับโรงเรียนก่อนนะครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะครู
ครับผม
เดี๋ยวอ่าขออนุญาตมอบทุนการศึกษาให้น้องนะคะ ไว้ใช้ในการเรียนค่ะ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเจ้าที่ตำรวจอีกครั้งนะครับไงขออนุญาตกลับโรงเรียนก่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ ครับไปลูกไป
ในการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในวันนี้ ครูมีเรื่องน่าประทับใจเกี่ยวกับนักเรียนในโรงเรียนของเราคนหนึ่ง ซึ่งได้แสดงความซื่อสัตย์ด้วยการเก็บกระเป๋าสตางค์และได้นำส่งคืนเจ้าของ ครูขอประกาศเกียรติคุณให้กับเด็กชายมะละกอ นักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่ง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี และอยากบอกพวกเราทุกคนไว้ว่า การที่เราจะทำดีนั้นไม่ต้องรอ เพราะพวกเราสามารถทำดีทำได้และทำได้ทันที
มะละกอสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนเพื่อนนะ และความดีที่มะละกอทำก็จะทำให้มะละกอนั้นสมบูรณ์ ทางร่างกาย สมบูรณ์ทั้งจิตใจ มะละกอจงทำดีต่อไปนะลูก